พ่อแกก็ต้องมาตาย น้องแกก็เป็นอัมพาตอีก แล้วต่อไปเราจะทำอะไรกิน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำตาลช่วยครอบครัวเราเอง แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ฮัลโหลครับคุณแม่
ต๋อง ลูกต้องดูแลหนูลิซซี่คู่หมั้นของลูกให้ดีๆนะ เข้าใจไหม
ครับครับ
สายแล้วสายแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ใช่เลย
พี่ต่องคะ มายุ่งกับนางนี่ทำไมคะลิสไม่ชอบนะคะ หล่อนก็เหมือนกันนะยะ ที่หลังอะหัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างนะว่าหล่อนเป็นใครและเขาเป็นใคร เวลาฉันพูดเนี่ยมองหน้าฉันหน่อยสิยะ เข้าใจไหม ต่องคะเราไปกันเถอะ พี่ตองค่ะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูหนังกันดีกว่าค่ะดูหนังเอาที่นั่งสวีทกันค่ะจะได้สวีทสวีทกันนะคะเอ้ยพูดแล้วก็เขินนะคะแล้วที่พอเราดูหนังเสร็จใช่ไหมคะเราก็ไปแบบว่าไปดินเนอร์กันดีกว่าค่ะแบบใต้แสงเทียนที่แบบหรูๆอุ้ยโรแมนติกอะค่ะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวลิสขอแบบดูแบบสถานที่ก่อนนะคะว่าจะไปที่ไหนดีโอเคนะคะพี่ตังค่ะ เอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ที่นี่ก็ดีโหดูรู้หรือว่าโรแมนติกจังเลยอะ ที่ไหนดีอะพี่ต๋องมาที่นี่ดีไหมคะไอ้ยที่นี่ก็ดีนะคะพี่ต๋อง พี่ต๋องคะ พี่ต๋องคะ พี่ต๋อง พี่ต๋องคะไปมองมันทำไมคะบ้านมันก็จนสวยก็ไม่สวยสู้ลิกก็ไม่ได้พ่อมันก็เพิ่งตายน้องก็เป็นอัมพาตมีดีตรงไหนคะอย่าไปสนใจมันเลยค่ะพี่ต๋องค่ะ
อ้าวคุณตองมาได้ไงคะ
คือผมเห็นคุณน้ำตาลกำลังระบาดอยู่อะครับคือผมอยากช่วยคุณน้ำตาลนะครับ
ไม่ไม่ดีกว่าค่ะแล้วก็คุณตองมาไป
แต่ผมอยากช่วยจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอตัวนะคะ
คุณน้ำตาล คุณน้ำตาล
พี่น้ำตาลกลับมาแล้วเหรอ พี่น้ำตาลน้ำหวานอยากหายอ่ะ น้ำหวานอยากไปเที่ยว น้ำหวานอยากเดินได้ น้ำหวานอยากมีชีวิตแบบคนอื่นเขาอ่ะ น้ำหวานอยากช่วยครอบครัว น้ำหวานอยากช่วยแม่ น้ำหวานอยากช่วยพี่น้ำตาล เมื่อไหร่น้ำหวานจะหายจากโรคบ้านี้สักที
น้ำหวานลูกแม่เข้าใจนะว่าลูกอยากหายอยากช่วยแม่ทำงานแต่ลูกก็ต้องรู้ตัวนะว่าชีวิตเราไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเงินที่แม่ได้มาก็หาเช้ากินค่ำไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากให้ลูกหายแต่เราไม่มีจริงๆพี่เขาก็ต้องเรียนอดทนหน่อยนะลูกแม่เชื่อว่าชีวิตเราต้องดีขึ้นกว่านี้
แม่ หนูตัดสินใจแล้ว หนูจะช่วยแม่ทำงาน หนูจะ drop เรียน
หนูคิดดีแล้วเหรอ
นี่หล่อนฉันไม่ได้จะบอกเธอนะ คือ
มีอะไรเหรอคะ
ก็คือแบบว่านะฉันอะไม่ชอบหน้านะคนหนึ่งชื่อนันน้ำตาลนะชื่อเหมือนหมานะคนอะไรก็ไม่รู้อะ
ขำว่า
ก็แบบว่านะคะแบบ
น่าเกลียดอ่ะ
นั่นแหละฉันไม่ชอบมันอะแบบฉันเลยอยากจะให้เธอแบบว่า ไม่ให้มันเข้าทำงานที่ไหนสักที่หนึ่งอะเข้าใจอารมณ์ปะ
อ๋อคือไม่ให้เข้าทำงานที่ไหนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
โอเคใช่ไหมล่ะ
เข้าใจค่ะ
งั้นฉันจะให้เธอ200โอเคไหม
200ยังไม่ได้ค่าอาหารน้องเคอรี่ลูกฉันเลยนะคะ
โอเคงั้นจัดไป200 ล้านโอเคไหม
อืมก็ได้นะคะ
แน่ใจนะว่าเธอจะทำได้เธอสัญญากับฉันนะ
แน่ใจค่ะ คือโรงงานฉันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะคะนั้นเดี๋ยวฉันจะพยายามบอกลูกน้องให้ว่าอย่ารับมัน
โอเคดีมากอย่า
โอเคค่ะ
มามาสัญญากันเถอะอย่าจะ
สัญญาค่ะ
ขอโทษนะคะ
มีอะไรคะ
คุณคะ มีงานให้ฉันทำบ้างไหมคะ
ไม่มีหรอก
เห็นป้ายรับสมัครงานอยู่ไม่มีจริงเหรอคะ
ไม่มีหรอกค่ะฉันรับแต่ผู้ชาย จะไปไหนก็ไปเถอะเกะกะจริงๆเลย
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
What's the matter?
มาสมัครงานค่ะ
No.
มีงานให้ทำบ้างไหมคะ
ก็มีนะคะแต่ตอนเนี้ยขี้เกียจรับค่ะ ไม่รับค่ะ ไม่รับค่ะ
ขอโทษค่ะคุณคะ โทษค่ะ
มีอะไรคะ
มาสมัครงานค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ สมัครเป็นแผนกอะไรเหรอคะ
มีอันไหนบ้างไหมคะ
อ๋อเต็มหมดแล้วอะค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อะไร
นี่คุณลิซซี่
ค่ะ
ผมรู้นะว่าคุณทำให้น้ำตามาได้งานอ่ะ พอทีเถอะ แค่นี้น้ำตาเขาลำบากจะแย่แล้วนะ
ก็ได้แต่คุณต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่าคุณจะไม่ยุ่งกับนางนั่นอีกโอเคไหม
โอเค
โอเคฉันรับเธอเข้าทำงาน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
ถึงแม้จุดหมายที่ฉันต้องไป จะไกลเท่าไร ถึงแม้ขวากน้ำที่ฉันต้องผ่านมากมายเท่าไร
พวกเราจะฝึกฝึกฝึกให้หนักหนักหนักไม่เคยจะหวั่นหวั่นหวั่นว่าอุปสรรคจะหนัก แค่ไหน
ขอเพียงแค่ฮึด เข้าไว้
พวกเราจะ
ฮึด เข้าไปขอเพียงแค่ฮึด เข้าไว้ แล้วจะถึงปลายทางที่เราตั้งใจ จะเรียนจะรู้ จะแข็งจะแกร่ง ถึงกายและใจ จะพลั้งจะเผลอ จะล้มลงไป จะลุกขึ้นใหม่
พวกเราจะฝึกฝึกฝึกให้หนักหนักหนักไม่เคยจะหวั่นหวั่นหวั่นว่าอุปสรรคจะหนัก แค่ไหน
ยังมีใครอยู่เคียงข้างกายเธอ พร้อมเสมอให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือเมื่อเธอมองหา มีรอยยิ้มให้มา เมื่อเธอถึงจุดหมาย
เข้ามา
มีอะไรเหรอคะผู้จัดการ
อ่ะนี่เงินเดือนเดือนแรกของเธอ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว ดินสอตกอะเก็บให้หน่อย หยิบไม่ถึงเลยมันแขนสั้น ขอบคุณค่ะ
ที่ตรงนี้คือที่ของเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันและต้องมีฉันกับเธอ ที่แห่งนี้จะมีรักให้กันเสมอ และมันคงได้
อ้าวคุณต๋อง คุณหายไปไหนมาคะ
ขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ติดต่อกลับมาเป็นเวลานาน คุณน้ำตาลมีครรภ์หรือยังครับ
ไม่มีหรอกค่ะ ทำไมอะคะคุณต๋อง
คือผมชอบคุณน้ำตาลนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับของกลุ่มเรานะคะ ก็ได้ความรู้ตนแล้วก็ความเพียรพยายามนะคะสำหรับความรู้ตนเนี่ยจะอยู่ตอนช่วงต้นเรื่องเลย ทุกคนก็จะได้ดูไปแล้ว ก็คือตอนที่เซนเขาได้คุยกับลูกๆเขาถึงครอบครัวค่ะ ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงอะไรยังไง ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือจะอยู่กับน้ำตาลค่ะ น้ำตาลจะ น้ำ <laughs> ลืมอะ ปิ๊ง ค่ะสำหรับของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นความรู้ตนแล้วก็ความเพียรพยายามนะคะสำหรับเรื่องของความรู้ตนทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วใช่ไหมคะ จะอยู่ตอนต้นเรื่องเลย ก็คือตอนที่คุณแม่นะคะ หรือเซนเขาได้คุยกับลูกๆเขา คือให้รู้เกี่ยวกับครอบครัวว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีฐานะเป็นยังไง สภาพแวดล้อมการอยู่เป็นยังไง แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะจะอยู่กับนางเอกของเรานะคะ หรือน้ำตาลนั่นเอง น้ำตาลอะรู้ตัวเองค่ะว่าเขาอะไม่เหมาะกับคุณชายต๋องที่ร่ำรวย น้ำตาลเป็นเพียงเด็กสาวจนๆคนหนึ่งไม่เหมาะสมกับเขาหรอก ส่วนต่อมานะคะ ความเพียรพยายามค่ะ อันนี้จะเห็นได้อย่างชัดเลย ก็คือน้ำตาล คอยไปสมัครงานช่วยเหลือครอบครัว แต่ว่าก็ไม่มีที่ไหนรับเลยค่ะใจดำมากๆเลยจริง ๆนะคะ จนสุดท้ายอ่ะน้ำตาลก็ได้งานแล้วก็ทำงานขยันทำงาน จนสามารถมีเงินมารักษาน้องสาวที่พิการหรือน้ำหวานแล้วก็ซื้อบ้านให้ครอบครัวอยู่ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามของกลุ่มของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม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  อยากรู้ใช่ไหมคะว่าลิซซี่อยากหายไปไหน ถ้าเกิดอยากรู้อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ทาดา ลิซซี่มีแฟนใหม่แล้วค่ะมาขอหอมทีได้ดิ
ฮัลโหลครับคุณแม่ ไม่ได้เปิดเสียง
นี่หล่อนหัดเจียมเนื้อเจียมตัวสักมั่งนะยะทีหลัง ตอบค่ะยุ่งกับมันนี่ทำไม หล่อน หัดเจียมเนื้อเจียมตัวสักมั่งนะอย่ามาเสอะกับผู้ชายของฉัน เดี๋ยวแบบเดี๋ยวลิสขอแบบ เช็คก่อนนะคะว่าลิสไปที่ไหนดีอะไรเงี้ยนะ พี่ต้องค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเราไปแบบไปดูหนังกันนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปดินเนอร์กันดีกว่าค่ะไปดินเนอร์ใต้ <laughs> ตอนพี่ตงค่ะเดี๋ยวลิสขอแบบว่า
อันนี้พี่เพชรตั้งเสียง
ได้นะคะแล้วก็แบบว่าโอ้เราก็แบบไปดูหนังต่อ <laughs> ไปว่าไปดินเนอร์ใต้เทียนแสงจันทร์สวยๆนะคะแบบ แบบ <laughs> ต้องไม่แบบนี้ พี่นะคะเร็วขึ้นเลยนะคะ
อะไร พี่เพชร
พี่ต่องค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ เราไปบอกว่าเราไปดูหนังกัน
พี่เพชรจะหัวเราะทำไม
พี่น้ำตาลกลับมาแล้วเหรอ อย่าทำอย่างนี้ได้ปะ
เขาลืมอ่ะ
หมุนหมุนมา
นี่เดี๋ยวฉันจะให้เงินเธอนะ แต่ว่าเธออะห้ามรับนำน้ำตาลนะเข้าทำงานเด็ดขาด
เฮ้ย ขำมาก
ทำอะไร นี่ฉันจะให้เงินเธอนะ สักแบบเธออยากได้เท่าไหร่อะฉันก็จะจัดให้เธอให้แบบเธออยากเอาเท่าไหร่บอกฉันมาฉันให้เธอ แต่ว่ามีข้อแม้นะเธออะ ต้องห้าม ฉันจะให้เงินเธอนะแบบเธออยากวันเท่าไหร่อะฉันก็จัดให้เธอเลยแต่ว่ามีข้อแม้อะเธออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่หล่อนฉันมีอะไรจะมาบอกเธอนะ
มีอะไรเหรอคะคุณหญิงลิซซี่
คือว่าฉันอะไม่ชอบหน้านางคนหนึ่งชื่อนางน้ำตาลเนี่ย แล้วแบบมันจะกำลังหางานทำใช่ไหมฉันก็เลยอยากจะให้เธอนะแบบว่า ไม่ให้มันเข้าทำงานสักที่หนึ่งอะเข้าใจปะ
บริษัทฉันก็มีเยอะซะด้วยสิงั้นเดี๋ยวฉันจะพยายามบอกลูกน้องให้นะว่าอย่าไปรับมัน
โอเคดีมากเธออะต้องการเท่าไหร่ฉันจะให้เธอมาหมดเลยนะโอเคไหม
200 ล้านให้ฉันได้ปะ
ได้สิ เธอต้องมั่นใจนะว่านางน้ำตาลไม่สามารถที่จะมาทำงานที่ไหนได้
แน่นอนเดี๋ยวฉันจะบอกลูกน้องให้
โอเคคำสัญญา
โอเคจัดให้
ขอโทษนะครับผมที่ผมไม่ได้ติดต่อกลับมาเป็นเวลานาน เอาใหม่เอาใหม่